เออสิก้อยกุ้งลาบกุ้งป่นกุ้งนะครับ แต่ว่าขาดข้าวคั่วครับต้องคั่วข้าวคั่วก่อนครับผม ไปใส่ไส้กุ้งมาได้กุ้งฝอย หลายเติบดูครับอันนี้แบ่งเขาไปในบ้านน้ำประมาณซ้ำกันนี่แหละ หรือว่าง กะละมังสีฟ้าอยู่ครับ เกียบสีซ้ำพีแหละว่างั้นเนี่ย เกียบเต็ม กุ้งฝอย ตอนเช้าครับผม ก้อยกุ้งบ้านสวนครับมื้อนี้ เดี๋ยวถ่ายเอาขัวกันครับ
เนี่ยเนี่ย
เริ่มเริ่มปฏิบัติการแล้วครับ ให้กุ้งเต้นก้อนหน่อย
เกลือ เกลือเกลือใส่ไปแล้ว
เกลือใส่ไปแล้วเกลือพริก
นิดเดียวนิดเดียว
อ่ะ
ก็พริกพริกผงใส่ไปแล้ว
ครับ เอาเลยเห็ดไปเลยพริกขี้หนู
พริกขี้หนู พริกขี้หนูหั่น พริกขี้หนูสดหั่น
ขวดตำไม้มาแล้วขวดตำไม้ ใส่กุ้งเต้นนะครับเด้อ ตะไคร้ ตะไคร้ต้นหอม
ตัวนี้
เอาสะระแหน่เขายังอยู่บ่ โอ้น้อยหนึ่ง สะระแหน่ เสียง สะระแหน่ซีจีนครับ อันนึงกุ้งเต้นอันนึงสิป่น น้ำหวดลงไป โอ้หอมบักนาว ชูรสครับผงนัวผงนัว เสียหลายเสียบหลายครับพี่น้องเอ้ย น้ำปลาบ้านเราตาหน่อไม้สันวะ
อืม
ได้ปะอันนี้จะเปิดให้เออมันทางนี้เออ
โอ้ย ส่วนสิ
ว้าว ยังก็ขัว ขัวใส่กินได้เลยแล้วเดี๋ยวนี้น้อมขัว
นี่สิ
ตักมาหมด อืม
อันกุ้งน้อยก็ใส่อีก
บ่
กินน้ำนี่แหละ จานหนึ่งเหรอต้นนี่ บักพริกมันบ่แดงเนาะเดี๋ยวหมดแล้วเอาบักพริกอยู่เฮียนนะ
มันหมดแล้ว
ยังบ่
พริกขัวหมดแล้ว
บักพริกมาตลอดเอ็ดมาอยู่เฮียนมีอยู่ดิแต่สิเอามาใส่ลาบอยู่หมดแล้ว
พริกขัวมีเยอะ
จับบ่ไอ้หนอม
บ่เผ็ดแล้ว มีหมดแล้ว
ฮะ ได้อยู่บ่ เบิ่งกันนะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ปนเลย ซิมก้อยแล้วนะ โอ้
นี่ก็เผ็ด นี่ไม่ใช่นั่นเอง
อืม
สั้นหัว
อ๋อซิมกุ้งครับซิมกุ้ง กุ้งเต้นทั้งบักพริกดิบทั้งบักพริกแห้ง เบิ่งกันนะเบิ่งกันนะ จะคำ อืม
น้ำส้มพวกนี้บ่ล่ะ
ฮะ
น้ำส้มเอาไว้เด้อน้ำส้มคน
เออมันบ่ยังรู้เลยทุกอย่างเลยน้ำต้ม
เอามา
แซ่บแล้วไอ้หนอม แซ่บแล้ววะ
คนนำจังไรเลยนะ
อย่าค้ำกันดอกมันว่าก็เด้อ
เนี่ยบ่เศร้าเลยเนาะ กินเรื่อง
อย่าค้ำครับ
เยี่ยมเราเลยนี่มัน
อืม นี่แบบสี่สิบยังสิเหมาะแล้ว อืม อืมแซ่บแล้วครับแซ่บแล้ว
ไหน
อีกเมนูป่น
อ๋อใส่บ่ อ๋อสิ
อ๋อสิ
ป่นกุ้งดิบน้ำต้มปลาแดก
อ๋อพอ พอละพอละพอละ
อืม
ผมก็ผม
เมนูดิบสะใจดิ อืม
ขัวเขาบอกขัว
ว่าเทลงไป
โอ้คือตัวพอได้ใส่ประกับนึงเลย โอ้เลย
เน่าเนี่ยเราปิ้งเลย
เอาเลยละใส่รถ
เอ้ยแล้วบอกเนาะสีกัน
ขามขามหวานไป
สีกันนี่แหละบอกเนาะ
อืม
สมไรบุรีตรงคน
เรียบร้อย ปลาจังน้อยครับ ผงชูรสครับ
น้อยดีบุ นี่นี่เหรอครบไปปะ
ครบแล้วนี่ ขาดแต่บักกอกสมัครบักกอกบักกอกก็ใส่ ยังว่าบักกอกเขา
ห่วย ก็ดีเลยวนกุ้งโอ้ยเพิ่นประกอบด้วยนะ
อืม
โอ้ยยังอยู่หาย
กอกหลายอยู่จ้ะ
ก็เปิดวงตู้เย็นนั่นเทียว
ไอ้นกขุมอยู่ในหันมีบ่เดี๋ยวเขาไปบ่เมื่อคืน
นี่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 
เย็นพอบ่
มาไก่ดำเทียมมาได้บ่ มาตอมไหม
อ๋อ
คุณตัวพอหลวงก็ผู้คุมตู้เย็น มันมันเล่าเทียวเลย อืม นี่
ลงไปเลย
แต่มันฝาดวะ
มันหวานอยู่ที่ต้นนี่
ที่
เออมันต้นฝาดดิ อันนี้ต้นที่สวนนี่ยังฝาดเลย ย่อยน้ำยางอยู่นี่ฟังมัน กอกหลายครับก็แสบเป็นบางต้น ทั้งพี่ฝาดต้นอันต้นนี้หวาน แล้วแล้ว
นั่น
โอ้ มาเด้อครับบัดนี้ ป่นกุ้งก้อยกุ้ง สองเมนู นี่กุ้งฝอย ป่นกุ้งครับ เราเทศ ลองป่นกุ้งกันก่อน อืม อืม แซ่บคนละแบบครับก้อยนี่สิ เหมาะกับแกล้มเราดีครับ ก้อยกุ้ง เทศก้อยดีกว่าหมักก้อยครับหมักก้อย อืม อืม ขอกับข้าวเหนียว อืม ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ มากินข้าวนำกันนะครับผม ก้อยกุ้งป่นกุ้งข้าวเช้าครับผมสวัสดีครับ นี่ครับพ่อครัว พ่อใหญ่หนอม